เออัดเออัดไม่พอดีข้างร้านมาวันนี้ พื้นที่เขาเราต้องคืน
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ
สิบหกค่ะสิบหกค่ะ
ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากถนนคนเดินประจวบครับ
ปลาร้าไม่มี
ไม่ไม่ปลาร้าค่ะ แต่เอาข้าวโพดด้วยได้ไหมคะ
จ้ะโคตรไหลนะลูก
มาดูกันนะครับว่าวันนี้มีเมนูอะไรน่าทานบ้างครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ๊หนึ่งนะครับ ก็ถนนคนเดินจะมาตั้งแต่จัดร้านตั้งแต่บ่ายสองนะครับ ใครอยากได้คิวได้อะไรก็
ตอนนี้ศุกร์เสาร์อะจะพยายามเปิดให้เร็วขึ้นนะคะเพื่อให้ตอบอ่าเขาเรียกอะไรนะ
อ่าศุกร์เสาร์
ตอบรับกับลูกค้าให้มากขึ้นเราจะได้
ใช่ จะได้มีเวลาเรา
เพื่อจะเออลูกค้าแต่แต่ท่านจะได้ไม่ต้องรอจนมืดเลยค่ะ จะได้ทานเร็วขึ้น
เออใช่ เหมือนกับว่าเปิดเร็วขึ้น
วันนี้ก็พร้อมขายสามโมงเลยนะคะยำนี่ยำมาตั้งแต่สามโมงตรงพอดีเลยนะ
จัด เอ่อวัน เอ่อพร้อมยำคือสามโมงเนาะถนนคนเดินนะครับแสดงว่าเตรียมของตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละ
ได้ค่ะ อ่ะก่อนหน้านั้นแหละ
อาเตรียมของไว้ตั้งก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
บอกไว้สองวันแล้ว
เตรียมของตั้งแต่สองวันก็บูดก็เน่าแล้วป่านนั้น <laughs> ก็คือเตรียมเตรียมก่อนตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงนะแต่พร้อมขายประมาณเดี๋ยวรับบัตรคิวก่อนนะครับ อันนี้ธรรมดาใช่ไหมครับยำสี่ไข่
อันนี้ยำหมึกไข่ไข่ปลา
ศูนย์หกสองห้าสี่เก้าสี่หนึ่งเก้าหก
เก๋ใส่ข้าวโพดไหลบัวนะ วันนี้มะม่วงไม่มีปลาร้าใส่ปลาร้ากลางนะลูกนะ
เผ็ดได้
เก๋คิวที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะวิ่งเข้ามาที่ รอประมาณ รอประมาณเกือบสองชั่วโมง
อาจจะเร็วกว่านั้น
เดี๋ยวเวียนมาดูก็ได้ครับ
จ้าอันนี้หมึกไข่แซลมอนไข่ปลาค่ะ
อืมหมึกไข่แซลมอนไข่ปลานี
อ่าขายได้ค่ะ
่
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะเมนูสักครู่นะครับสามร้อยห้าสิบ
ครูอุ๊ครูอุ๊เดี๋ยวโทรตามครูอุ๊เลยนะ อันนี้แยกน้ำยำ
แยกน้ำยำนะครับข้าวโพดให้เป็นฝักเลยเนาะให้เยอะมากนะครับข้าวโพดร้านนี้
ฝักมันเล็กด้วยค่ะพี่โจ
ถ้าฝักเล็กได้สองฝัก ถ้าฝักใหญ่ก็ได้ฝักครึ่ง
ใช่ฝักใหญ่ฝักฝักฝักครึ่งหรือหนึ่งฝักเต็มๆเนี่ยแหละค่ะถ้าเราใส่อย่างอื่นด้วยนะ
อ่า ครับ แล้วก็มีไหลบัวรองพื้นนะครับ แล้วก็มีหัวหอม แครอทนี่ปลาหมึก
หมึกไข่ ไข่ปลากุ้งสดแซลมอนกุ้งสด
หมึกไข่ไข่ปลากุ้งสด ก็ในแต่ละเมนูเนี่ย ตามใจลูกค้านะว่าจะให้ใส่อะไรเข้าไปบ้างเนาะแต่น้ำยำนี่
อยู่ที่เมนูทุกเมนูอยู่ที่ลูกค้าแหละ
สวัสดีค่ะครูอูรอรับยำหน้าร้านได้แล้วนะคะ
อ่า ลูกค้าออเดอร์มานะครับสำหรับเมนูเนาะอยากใส่อะไรบ้างจัดมาสั่งมาครับ
เดี๋ยวครูอูมา
ปลาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดจ้า
ถือว่าไวเหมือนกันนะ
ไวค่ะ
แยกน้ำยำไปให้ด้วยนะทันไหม
แป๊บเดียว
ทานแยกอยู่แล้วของครูอุ
ทันทันค่ะเดี๋ยวแยกให้ค่ะครูอูค่ะ
ครูอุแยกอยู่แล้วอะครูอุบอกแล้วไง แล้วก็เหลือกุ้งสดกับหอยแครงเดี๋ยวเรายำไป
แยกน้ำยำนะครับ
ปลาร้า
แปดกุ้งอยู่ไหมคะสิบแปดกุ้งคุณกุ้งอยู่นี่ไหมคะ
นี่ อันนี้แยกน้ำยำนะครับ ต่อไปสิบแปด
สิบแปดค่ะ คุณกุ้งค่ะ กุ้งอยู่ไหมคะ
นี่อยู่นี่
แซ่บหมึกไข่แซลมอนไหลบัวยำแซ่บหมึกไข่ แล้วก็ยำไข่ปู
ยำแซ่บ
ไข่ปลาไข่ไข่แดงเค็มข้าวโพด
หมึกหมึกอันนี้ส่งมาหมึกปกตินะ
หมึกปกติของครูเขาห้าร้อยคิดไว้ให้เขาแล้ว
แต่เขายังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
ยังยังช่วงไม่ติดประต่อ ช่วงขาดตอนเหรอ ใช่ อันหลังสามร้อยนี่ค่ะยำแซ่บหมึกไข่แซลมอนค่ะ
ยำแซ่บหมึกไข่แซลมอน ไข่ปู ไข่ปลา ไข่แดงเค็ม ข้าวโพด
ช่วงนี้ข้าวโพดก็หายาก
อา จริงเหรอ?
ราคาสูงค่ะ หน้าหนาวข้าวโพดไม่ค่อยออกฝักค่ะ
อ๋อ
ต้นมันโตช้า ถึงฝักไม่เล็กๆอะค่ะเนี่ย แต่ว่าเม็ดสวยแต่มันเล็กนิดนึง
ส่วนใหญ่มันมาจากที่ไหนครับ?
ราชบุรีค่ะบ้านโป่งบ้างอะไรบ้างเพชรบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
ราชบุรีใช่ไหม? อืม
แม่ค้าที่เราขายประจำเขาก็พยายามควานหาให้เนาะกับแม่ค้าที่ขายยำ
เหรอ?
เพราะประจวบแม่ค้าขายยำเยอะ
อ๋อ ใช่ ๆ เขาก็จะมีลูกค้าหลายคนอะเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
อันนี้ยำอะไร
ยำขนมจีนหมูยอ
ขนมจีน ถ้าไม่มีปลาทูใส่อะไรแทนอะ?
ใส่หมูยอใส่ลูกสุกกุ้งสุกหมึกไข่อะไรก็ว่าไป
อ๋อ
แซลมงแซลมอนลูกค้าทานได้หมดเลย
ครับ ของทุกอย่างนี้เขาจะไม่หั่นมานะครับ เพราะว่ามันจะเสียรสชาติใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
จะต้องมาทำที่นี่เลย
อย่างถั่วพูอะค่ะ มันจะดำง่ายแล้วก็เราไม่ได้แช่สารอะไรอะค่ะ
อา
เราก็จะใช้สดๆเนาะถั่วพูไหลบัวอะไรเงี้ยค่ะ
ละเอียดอ่อน
เราก็จะมาตัดหน้าร้านสดๆเหมือนกัน
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรพวกนี้ก็ต้องมาตัด
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะไม่แช่อะไรเลยยำสดเลย
สดๆอา
ใช้ความสดของผลไม้เลยค่ะ
นี่ นี่มียกร้านอีกวะเนี่ย มีมีมีป่ะไหนเนี่ย
น่าจะมีนะแต่คิวที่เท่าไหร่ยี่สิบอ่ะยี่สิบมั้งยกร้านเนี่ยนี่ไง
อ๋อ
แยกน้ำแต่แยกน้ำมาดิ
อ๋อไม่เป็นไร นี่ จะมียำยกร้านคิวต่อไป อันนี้สิบเก้าแล้วใช่ไหมอันนี้แยกน้ำยำนะฮะ
อันนี้สุกเดี๋ยวใส่หอยแครงแยกน้ำนี่ร้าน
พอละไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะ
ประมาณโดยประมาณนะคะ
ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรให้ด้วยนะคะ น้องคะ
บัตรคิวก่อนครับ
คิวที่สี่สิบสองนะคะ
เดี๋ยวรอรับบัตรคิวไปด้วยค่ะ
น้องไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเอาวันนี้ไม่มีมะม่วงเอาข้าวโพดไหลนะ
นะ วันนี้ไม่มีมะม่วง
ใส่ข้าวโพดไหลบัว ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้หมดเรื่องเลยบอกเหมือนขนมเดินเลยจนช่วงเย็นนะคนจะมาช่วงมืดอะแล้วหกโมงครึ่งเนี่ยคนแม่งไม่มีแทบจะไม่มีแล้วคือคนจะมาก็ช่วงนั้นเลยตอนช่วงนั้นแต่ทำเยอะมากอืมเยอะได้อยู่.